Wi-Fi เจ็ด จำเป็นไหมใน สองพันยี่สิบสี่ โอเคผมบอกแล้ว Wi-Fi เจ็ดสำหรับผมนะไม่ยังไม่เหมาะในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะไรเหมาะผมบอกเลยว่า สวัสดีครับ Beepodcast นะครับคุณอยู่กับ Beepodcast ถ้าผมพูดแล้วมันช้าไปหรืออะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา อี พี นี้เป็น อี พี ที่คุยในเรื่อง Wi-Fi มีคำถามคือผมก็เข้าไปไปไปสัมมนา กับแบรนด์ยี่ห้อต่างๆในช่วงนี้เนี่ยช่วงกุมภาเนี่ยเข้ามาทั้งสองแบรนด์ละประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ Wi-Fi เจ็ด จำเป็นไหมใน สองพันยี่สิบสี่ อ่ะพูดนี้ดีกว่าในปีนี้จะได้แบบเป็นหมุดหมายที่แบบพอคน ฟังเราจะได้เข้าใจไม่ใช่ว่าไปฟังเมื่อสองปีแล้วหรือว่าไปฟังอีกสองปีหน้าอะไรเงี้ยก็จะ มันคนละเรื่องละสองแบรนด์นี้มีใครบ้างก็จะเป็น Aruba แล้วก็ ที พี Link ก็มามาพูดคุยกับกับผมอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าในไอเดียของการวางระบบ Wi-Fi Wi-Fi เจ็ด โดยสรุปถ้ามีงบถ้ามีงบถ้าใครดูอยู่ Wi-Fi บางคนมีเขาเรียกว่าติดตามเทคโนโลยีนะก็คุณรู้อยู่แล้วมี Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด ถ้าคุณมีงบใช้ Wi-Fi เจ็ด แต่ไม่ใช่ทุกจุดที่เป็น Wi-Fi เจ็ด ผมสรุปอย่างนี้เพราะถ้าเรามาดูจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของทางเชิงเทคนิคค่อนข้างมากนะผมพูดอย่างนี้เพราะว่า Wi-Fi เจ็ด เนี่ยที่ผมฟังเขามาเนี่ยคือคลื่นอะ Channel เราเรียกว่าคลื่นนะคลื่น Channel เหมือนเราดูทีวีอะสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดอะไรเงี้ย มันมีให้น้อย ที่ผมดูคือ Wi-Fi เจ็ดมีอยู่แค่สองคลื่นเท่านั้นเองนะครับสองช่องเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตึกหนึ่งเราจะเอา Wi-Fi เจ็ด ทั้งหมดเลยนะ Access Point ที่มันกระจาย Wi-Fi เจ็ด ได้จะต้องทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้มันใช้อ่ะเพราะว่ามันใช้แค่สองตัวใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเหลื่อมซ้อนทับกันอันนี้ถ้าเกิด Wi-Fi มันมี channel ที่มันเหมือนกันอ่ะมันก็จะกวนกันแล้วลูกค้าก็รู้สึกว่ามันช้าช้าเพราะมันกวนกันนั่นแหละเพราะไม่รู้จะส่งให้ใครแล้ว Wi-Fi เจ็ด เนี่ยจุดระยะในการติดตั้งเนี่ยมันค่อนข้างแคบคือระยะมันสั้นกว่า Wi-Fi หก หรือ ห้า อย่างเช่น Wi-Fi หก เนี่ยจากจุด Access Point ที่อยู่เนี่ย ตำแหน่งที่ดีที่สุดอาจจะอยู่ประมาณไม่เกินแปดเมตรมาจนถึงมือถือของเราแต่ถ้าเป็น Wi-Fi เจ็ด เนี่ยหารครึ่งเลยอาจจะต้องเหลือแค่ไม่เกินสี่เมตรหรือต้องเหลือสักสองเมตรอะไรเงี้ยถึงจะดีที่สุดนะไม่งั้นถ้าเกิดคุณไปไกล Wi-Fi เจ็ด ไม่มีความหมายเลยทีนี้มาดูว่าราคาเป็นไงราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายจนถึง สี่หมื่น ต่อตัวถ้าคุณอยากใช้แนะนำถ้าอยากใช้จริงแนะนำเป็น working room อย่างเช่นมีคนที่อยู่กันแบบ density หนาแน่นอันนี้คุ้มเพราะว่า Wi-Fi เจ็ด เนี่ยถ้าใครไปดูผมไม่พูดแบบเชิงของคนที่ที่เป็นเซียนในด้าน Wi-Fi จ๋ามากนะครับแต่ว่าเอาคร่าวๆก่อนว่า Wi-Fi เจ็ด มันก็เป็นการรวมหลายๆ Channel เข้ามาบวกผนวกรวมกันเช่นมีคลื่นหกกิกคลื่นห้ากิกคลื่น สองจุดสี่ กิกมารวมกันแล้วก็มัดรวมกันแบบนี้มาตรฐานกันเป็น Wi-Fi เจ็ด เพื่อจะให้ ถ้าอุปกรณ์ไหนรองรับ Wi-Fi หกเอ่อรองรับหกกิกะเฮิรตซ์ก็วิ่งหกกิกเอ่อมือถือไหนเครื่องเก่าหน่อยก็วิ่งห้ากิกอ่าถ้าเป็นอุปกรณ์พวก Xiaomi IoT ก็วิ่ง สองจุดสี่ ไปกล้องวงจรปิดก็วิ่ง สองจุดสี่ ไป มันก็เลยรู้สึกว่าแรงเพราะว่ามันทำงานพร้อมๆกันได้แล้วก็มีเรื่องของอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะมีเสาที่มันมากขึ้นหมายถึงไอ้ตัว access point ก็จะมีเสาที่จะที่จะรับไอ้เสาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีหนวดกุ้งออกมานะไม่จำเป็นคือไอ้เสาเนี่ยมันจะขดอยู่ในตัวตัว ผลิตภัณฑ์หรือ product เขานั่นแหละเพียงแต่ว่าเสาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเส้นลวดเล็กๆที่จะคอยส่งสัญญาณออกมานะครับเราเรียกว่าเสาเหมือนกัน ในทางโทรคมนะอย่างที่ผมบอกคือ Wi-Fi เจ็ด แนะนำสำหรับที่ห้องที่มีความหนาแน่นสูงๆคนห้องทำงานสักสิบคนยี่สิบคนก็ประมาณนั้น หรือเขาบอกแนะนำที่ติดในฮอลล์อย่างฮอลล์แบบโรงหนังอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมนะผมส่วนตัวเอ่ออันนี้คือแบรนด์เขาแนะนำแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ work หรอกนะเพราะว่ามันฮอลล์จริงๆคุณจะไปติดยังไงอะฮอลล์นี่ใหญ่มากนะบางทีร้อยเมตรคุณร้อยเมตรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคุณจะติดยังไงให้มัน channel พอมันเป็นไปไม่ได้ละนี่คำถามคือ โอเคผมบอกแล้ว Wi-Fi เจ็ดสำหรับผมนะสำหรับผมก็คือ Wi-Fi เจ็ด ไม่ยังไม่เหมาะในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะไรเหมาะผมบอกเลยว่าหกคือถ้าคุณมีงบไปหกเลยตอนนี้ขั้นต่ำก็คือเป็น Wi-Fi หก ก็เราเรียกว่า เอ เอ็กซ์ นะเป็น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เมกะบิตไม่ใช่เมกะเฮิรตซ์นะฮะแล้วก็ขยับไปเป็นสามสองถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะขยับไปอีกนิดนิดหน่อยนะครับ ถามว่าพอเพียงพอไหมผมคิดว่าเพียงพอนะครับ ที่เหลือเราก็ไปเน้นว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปวาง Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ตัวนี้ในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นนะอาจจะเลือกที่สเปคหรือถามก็ได้นะครับว่าไอ้ Wi-Fi ตัวนี้มันมีกี่เสาถ้า base ขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่สองคูณสองก็คือมีสองเสานะครับ เป็น MIMO สองเสาก็คือมี device สามารถส่งได้พร้อมๆกันน่าจะถ้ารับทั้งส่งนะผมถ้าผมจำถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยก็ประมาณสี่ device นะก็คือขารับสองขาส่งอีกสองแต่ถ้าจะให้แรงกว่านั้นก็อาจจะเป็นสามคูณสาม สี่คูณสี่มันก็จะได้ device พร้อมกันนะครับก็คือแปดนะครับแปด device นะครับพร้อมกันก็ก็ไม่แย่ไม่มีใครที่มานั่งใช้รูดมือถือตลอดเวลาใช่ไหมถ้าในบ้านสอง สองเหลือออฟฟิศสองคูณสอง สามคูณสามก็ยังเหลือนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็นสถานที่ที่ public แล้วคุณจะต้องเปิดสถานที่ public จริงๆก็สี่คูณสี่ไปก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่า bandwidth อะเอาจริงถ้าเราไม่ได้มีการ transfer แบบ data ค่อนข้างมากเนี่ยพันแปดยังพอเลยนะครับด้วยค่าใช้จ่ายที่มันไม่แพงพันแปดเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อย่างเรยี่เรเกียเนี่ยที่ประมาณสักหกพันไหมหรือหรือเจ็ดพันจะไม่ได้ละถ้าถ้าถ้าจะซื้อเยอะก็สามารถ discount ได้นะก็ถูกลงอ่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีงบหน่อยจะไปสามและสองเลยก็จัดไปเลยครับที่เต็มๆนะครับสบายใจด้วยแล้วก็ใช้ยืดระยะยาวแต่ถ้าถามผมว่า มัน optimize ที่สุดผมเลือกแนะนำพันแปดกำลังดีก็ไม่ไม่ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับเพื่อเผื่อไว้ว่าเกิดวันหนึ่งเกิด Wi-Fi เจ็ด มันถูกแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนก็ยังไม่สึกไม่เสียดายก็ก็โอเคแต่ถ้าใครบอก ไหนๆใช้แล้วอ่ะห้าหกปีพอสามพันสองไปเลยผมว่าก็ก็ก็เชียร์ได้ทั้งหมดแหละนะ ก็เลยเป็นสำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่มาเนาะอาจจะไม่ได้ยาวมากก็คือ แค่สรุปว่า Wi-Fi เจ็ดจำเป็นไหมตอนนี้สำหรับ BeeNAS ยังไม่จำเป็นยังไม่แนะนำลูกค้าแต่ถ้าแนะนำแนะนำอะไร Wi-Fi หก หก อี แนะนำนะครับแล้วก็ถ้าใคร save cost จริงๆเลย save จริงๆผมก็ไม่ได้ห้าก็พอครับพี่ ยังดีกว่าพี่ใช้ สองจุดสี่ ทั้งหลังเนี่ย สองจุดสี่ ทั้งหลังเนี่ยไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่มันเก่าแล้วแล้วก็อุปกรณ์อะไรพวกนี้มันก็ส่งข้อมูลได้ช้าไปห้าเราเรียกว่า Wi-Fi เอ ซี เพียงพอครับ เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยพอคุมคุมทั้งหลังได้อยู่ไม่ว่าคุณจะทำหอพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เอ ซี มันอยู่ในงบประมาณที่แบบมันประหยัดอะจำกัดแล้วก็ถามว่าประสิทธิภาพดีไหมก็ดีประสิทธิภาพเทียบกับหน่วยไม่ลงทุนไหมก็คุ้มอะแต่ถ้าคุณจะซื้ออนาคตไปเองนะครับก็สรุปประมาณนี้แล้วกันเนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Beepodcast นะครับมีอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ